สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูพ่อบ้านล้างรถนะคะ ทุกคนจ้าช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนนะคะ แต่ว่าล้างสักหน่อยก็ดีกว่าไม่ล้างนะคะ หน้าฝนก็จะไม่ค่อยมีงานนะคะ รถก็จอดว่างนะคะ พ่อบ้านก็เลยเอารถออกมาล้างค่ะ ทุกคนด้านขวามือนี้เป็นรถล้อสูงนะคะ ปกติเราจะใช้รถคันนี้ในการกำจัดวัชพืชในร่องอ้อยนะคะ นี่ค่ะล้อสูงๆนี่ค่ะ แต่ว่าวันนี้ค่ะทุกคนเราใช้นะคะ ใช้เครื่อง บนรถนั้นจะมีเครื่องนะคะ125นะคะ ใช้ในการล้างรถนะคะ ในการเป็นตัวช่วยในการปั๊มล้างรถนะคะ นี่ค่ะ แรงดีเหมือนกันนะคะทุกคน แรงดีค่ะ น้ำที่ออกไปนั้นค่ะ สามารถล้างรถไถ ล้างรถยนต์ได้เลยนะคะ หน้าฝนค่ะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ตรงนี้ต่ำค่ะพี่น้องน้ำก็จะท่วมขังนะคะ เดี๋ยวให้แห้งๆก่อนเราก็ว่าจะปรับปรุงตรงนี้เอาดินเอาอะไรมาลงสักหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เครื่องนี้แหละค่ะทุกคน ใช้ในการเป็นตัวช่วยในการปั๊มน้ำนะคะ ล้างรถนะคะ ปกติก็จะลุยป่าอ้อยกำจัดวัชพืชนะคะ เรียกว่ารถล้อโยง รถล้อสูงค่ะ ด้านหลังนั้นเป็นถังนะคะ ถังที่เราใช้ผสมพวกฮอร์โมนพวกยาต่างๆนะคะ แต่วันนี้มาใช้เพื่อล้างรถค่ะ เมื่อไม่กี่วันก็ไปปั่นนามานะคะ ไปปั่นนามาช่วงนี้ก็จะเป็นงานปั่นนะคะ ถ้าเป็นงานรับจ้างก็จะพอมีงานปั่นบ้างส่วนงานไถช่วงนี้ก็จะว่างๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไร่อ้อยไร่มันสำปะหลังไร่ข้าวโพดหรืออะไรต่างๆนะคะ ก็มีการปลูกเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ หน้าฝนค่ะ ก็จะไม่ค่อยเหมาะกับการไถนะคะ ยิ่งบางทีลงไปก็จะติดเนาะและส่วนมากเกษตรกรก็ได้ปลูกพืชทางการเกษตรจนหมดแล้วนั่นเองนะคะ ก็จะมีนาค่ะช่วงนี้นะคะ มีปั่นนาหว่านข้าวนะคะ จริงๆค่ะ ทุกคนล้อเห็นไหมคะ อันนี้เป็นล้อของ M62 นะคะ เราจะทำงานในไร่นะคะ เราจะทำงานเกี่ยวกับไร่อ้อยค่ะ เราก็จะใช้ล้อแบบนี้นะคะ แก้มยางนะคะ แต่ถ้าเราลงนานะคะ ลงนาโดยเฉพาะก็จะใช้ล้ออีกแบบหนึ่งนะคะ สำหรับเราก็คือเตรียมพร้อม เครื่องมือทางการเกษตรในการทำไร่อ้อยนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ รถไถใหญ่นะคะ เราก็มีไว้เพื่อที่จะไถแล้วก็ปลูกอ้อยนะคะ เราจะชอบปลูกลึกนะคะ ในการปลูกอ้อยของทีมงานเรานะคะ ปลูกลึกก็จะเป็นเรื่องดีค่ะ เวลาถึงตอนอ้อยเจริญเติบโต เวลามีลมมีฝนมาเนาะอ้อยก็จะล้มยาก ต่างจากอ้อยตื้นนะคะ ถ้าอ้อยที่มีการปลูกตื้นๆราก ต่ำๆสั้นๆ ก็จะล้มง่ายนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ วันว่างๆนะคะ ล้างรถค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า